ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ ครับมื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่ง กุ้งก้ามแดงครับ กุ้งก้ามแดงนะครับ นี่เป็นบ่อพักกุ้งก้ามแดงนะครับ นี่ครับพี่น้องครับ เป็นบ่อพักกุ้งก้ามแดงนะครับ กำลังเตรียมจัดส่งนะครับ กุ้งก้ามแดงทุ่งกุลาครับพี่น้องครับ เอาไว้ในบ่อพักครับ บ่อพักผ้าใบครับ เตรียมจัดส่งให้ ทีมงานนะครับ นี่นะครับ กุ้งก้ามแดงนะครับ กุ้งก้ามแดงจากฟาร์มตัวสวยๆครับนี่นะครับตัวผู้นะครับ ตัวใสนะครับ นี่นะครับกำลัง ตักขึ้นมาเพื่อจะเตรียมจัดส่งนะครับ มาชั่งแล้วก็จัดส่งให้กับทีมงานนะครับ ท่านใดสนใจนะครับสนใจอยากจะเลี้ยงนะครับ อยากจะเลี้ยงกุ้งก้ามแดงนะครับ ก็เข้ามาสอบถามได้นะครับของเราก็มีพ่อแม่พันธุ์จำหน่ายนะครับ ทางฟาร์มก็มีพ่อแม่พันธุ์จำหน่ายนะครับ นี่นะครับเป็นบ่อพัก นะครับเราเลี้ยงพร้อมกับเลี้ยงรวมกันนะครับ เป็นกุ้งก้ามแดงที่เลี้ยงรวมกับกุ้งก้ามกรามนะครับ ไซส์กำลังสวยนะครับ เป็นที่ต้องการของตลาดนะครับ นะครับไซส์ 5-6 นิ้วนะครับ สวยๆเลยนะครับ ตัวสวยนะครับ ก็เตรียมจัดส่งนะครับให้กับลูกค้านะครับ ทางทีมงานนะครับ เป็นกุ้งก้ามแดงเพื่อการบริโภคนะครับ สำหรับเอาไปทำอาหารนะครับ ก็เป็นเราสามารถทำเป็นพ่อแม่พันธุ์ได้ด้วยนะครับ สำหรับคนท่านใดนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับอยากได้พ่อแม่พันธุ์นะครับกุ้งก้ามแดงนะครับ นี่นะครับ พ่อแม่พันธุ์กุ้งก้ามแดงนะครับก็ติดต่อเข้ามาสอบถามได้นะครับ ทางฟาร์มเรานอกจากกุ้งก้ามแดงนะครับก็จะมีลูกกุ้งนะครับ นี่นะครับลูกกุ้งก้ามกรามนะครับสวยๆนะครับ นี่ก็เตรียมไว้จัดส่งนะครับให้กับลูกค้านะครับ เอาไปลงบ่อนะครับ นี่ก็มีก้ามกรามนะครับสำหรับบริโภคนะครับ กุ้งก้ามกรามนะครับ นี่นะครับอีกอันนึงก็จะเป็นกุ้ง ก้ามแดงที่เราเตรียมจัดส่งนะครับ ไซส์สวยมากนะครับพ่อแม่พันธุ์ก็จำหน่ายนะครับ ติดต่อกันเข้ามานะครับท่านใดสนใจอยากจะเลี้ยงนะครับ ท่านใดสนใจอยากจะเลี้ยงกุ้งก้ามแดงนะครับ ก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ทางฟาร์มเราก็มีทั้งกุ้งก้ามแดงกุ้งก้ามกรามนะครับ กุ้งก้ามกรามก็มีทั้งที่เป็นบริโภคนะครับ แล้วก็ลูกพันธุ์นะครับ กุ้งก้ามกรามก็กิโลกรัมละ250นะครับ ส่วนกุ้งก้ามแดงนะครับกิโลละ300ถึง350นะครับ กิโลละ250นะครับกุ้งก้ามกรามนะครับ ไซส์สวยๆนะครับ นี่นะครับ กุ้งก้ามกรามไซส์สวยๆเลยนะครับท่านใดสนใจก็ สอบถามเข้ามาได้นะครับหรือท่านใดอยากจะเลี้ยงนะครับ มีความสนใจเกี่ยวกับการเลี้ยงนะครับก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ทางฟาร์มเราก็มีลูกพันธุ์นะครับนี่นะครับลูกพันธุ์ กุ้งก้ามกรามนะครับ ลูกพันธุ์กุ้งก้ามกรามชำนะครับ ก็ มีการจัดส่งนะครับท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับเอาไปเลี้ยงนะครับ ในบ่อในสระนะครับในโคกหนองนานะครับ อันนี้ก็เป็นลูกกุ้งก้ามกรามชำนะครับอันนี้ติดจองแล้วนะครับ อันนี้ติดจองแล้วนะครับท่านใดสนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับ ตัวนี้คือเก็บไว้ให้ลูกค้านะครับติดจองแล้วนะครับ ไซส์สวยมากเลยนะครับ คนถามว่ากี่เซนนะครับ ตัวโตนะครับกุ้งก้ามกรามชำนะครับ ตัวนี้เอาไปเลี้ยงนี่คือรอดนะครับไซส์ตัวโตแล้วนะครับ ราคาก็ทักเข้ามานะครับท่านใดสนใจก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ ตามเบอร์โทรนะครับ 0918282816 นะครับ ตามเบอร์โทรนะครับ 0918282816 นะครับ สนใจพ่อแม่พันธุ์กุ้ง ก้ามแดงก็ทักเข้ามานะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ